บีมีน้ำพุด้วย สวยอ่ะ
มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็อ่านบางเล่มเนี่ยมีอายุเป็นพันปี
น้ำผึ้งเดี๋ยวเอามาใกล้ๆลูกว่าน้ำผึ้งมันจะมา
โอเค ถึงแล้วทุกคน
เรามีพ่อมีแม่ที่ทำให้
มาก
ศึกษาความรู้
สนุกจังเลย
ความเชื่อที่ตั้งมั่นเชื่อในวันพิพากษา
ภารกิจพิชิตใจลูก สนับสนุนโดยมาลายันซินไบโอเอ็กซ์และ BioGDX วันนี้ทางรายการได้พาเด็กๆและผู้ปกครองจากกลุ่มปัตตานีบาลานไบมากันที่บ้านสวนประมงอาสา เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน การท่องเที่ยวเชิงเกษตร และสถานที่พักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ กิจกรรมที่หลากหลาย และเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับผู้ปกครองและโรงเรียนต่างๆ หลังจากเด็กๆทุ่มเทกับการฝึกซ้อมและฝ่าฟันบทเรียนเรื่องความอดทนกันไปแล้ว วันนี้พวกเขาจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญอีกหนึ่งบทที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต นั่นคือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนในสังคม
ก็ผมก็เป็นตัวแทนในนามกลุ่มของปัตตานีบาลานซ์ไบค์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมขาไถหรือจักรยานขาไถนะครับแต่นอกเหนือจากกิจกรรมที่เรารวมตัวกันในส่วนของการเล่นจักรยานขาไถของเด็กๆลูกๆแล้วนะครับเราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่เราจะเสริมในความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของกันและกัน ลูกได้รู้จักเป็นเพื่อนลูกแล้วก็พ่อแม่ก็ได้เป็นเพื่อนของพ่อแม่นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เน้นสร้างความสัมพันธ์นอกเหนือจากกีฬาที่เราให้เด็กๆได้ออกกำลังกายและมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วและสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันเกี่ยวกับอิสลามของเราคือการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ก็เราพามาที่นี่เพื่อให้เด็กๆได้ผ่อนคลายหลังจากที่เด็กๆเนี่ยเหนื่อยนะครับเสมือนกับเป็นรางวัลให้กับเขานะครับหลังจากที่เขาอดทนฝ่าฟันอุปสรรคเพราะว่าการที่เขาได้ไถจักรยานเนี่ยมันเหนื่อยนะครับเราก็พาเขามาที่นี่เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายเป็นรางวัลให้กับเขานะ
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา
จับให้แน่นเต้ยจับให้แน่นมือ
ได้ครับ
และ4ครอบครัวผู้โชคดีของเราในวันนี้ประกอบไปด้วย ครอบครัวที่ 1 อาบีบินยามีน เด็กชายอัสซอฟา และเด็กชายอัลเดนิส ครอบครัวที่ 2 อาบีอุมัรและเด็กชายอาดัม ครอบครัวที่ 3 อาบีมุฮัมมัดรีดวาน และเด็กชายซาบิก ครอบครัวที่ 4 อาบีอิลฮัม และเด็กชายอันซอร พวกเขาเหล่านี้จะต้องผนึกกำลังร่วมแรงร่วมใจระหว่างพ่อลูกเพื่อฝ่าฟันภารกิจสุดหฤโหดจากทางรายการ กับภารกิจ ฐานทดสอบความกล้า
สู้ไหมครับ ยกมือหน่อย สู้ไหมสู้
ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปีนผานะครับ ผานี้จะเป็นปีนผาเราจะมีก้อนหินนะครับ วางไว้บนที่ผานะครับ เป็นผาจำลองใจของเรานะครับ ว่าจะก้าวข้ามความกลัวได้ไหม สู้ไหมครับ ทีนี้เราจะไปทีละคนนะครับน้องคนแรก นะครับโอเค สู้ๆนะครับ อย่าจับขอบนะครับ จับที่ก้อนหินนะครับ กติกาของเรานะครับทีละก้อนสีฟ้า สีชมพู ไปเลยครับ สีเขียว สีม่วง ก็สีน้ำตาลครับ โอเค เก่งมากครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลย โอเค เก่งมาก ครับ หลังจากที่เราได้ปีนผาแล้วนะครับ น้องๆก็จะลงด้วยการสไลด์ลงมา เราเรียกว่าฐาน zipline นะครับ เป็นอีกฐานหนึ่งสำหรับน้องๆที่จะต้องโหนลงมานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทดสอบกล้ามเนื้อกันนะครับเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเรา เราจะไปปีนล้อยางนะครับ แล้วเราจะเดินบนตะข่าย แล้วก็ไปลงตรงที่ล้อรถยนต์ทางนู้นนะครับ สู้ไหม เดี๋ยวจะคอยส่งน้องเข้าไป เดินเลยครับ เดินข้างบนเลย
โอเคไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาขาไม่เป็นไร ปล่อยมือจับให้แน่นๆ จับให้แน่นๆก่อน เปลี่ยนที่จับ
โอเค ค่อยๆลงค่อยๆลงปุ๊บ อัลฮัมดุลิลละห์เย้ เก่งมาก
กดไลค์ใครด้วยนะครับ
ได้เลยครับเหยียบเต็มเท้า เก่งมาก
อาจารย์มารอทางนี้ อาจารย์มารอทางนี้ครับ
เต็มเท้าเต็มมือเต็มเท้า สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อาจารย์อีกสองอันโอเค
โอเค
หลังจากเด็กๆได้ผจญภัยกับฐานสุดหฤโหดของเราไปแล้ว ถึงเวลาให้เด็กๆได้ผ่อนคลาย สร้างสมาธิ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะบนผืนผ้ากับฐานมัดย้อม
หลังจากที่เราไปผจญภัยแล้ว เรามาทำกิจกรรมอีกฐานหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างสมาธิ นะครับ ให้น้องๆเนี่ยสร้างสมาธิแล้วสร้างสรรค์สีบนผ้าอย่างนี้นะครับ การสร้างลวดลายมันขึ้นอยู่กับของเรา เราจะสร้างลวดลายแบบไหนได้หมดนะครับ ตามจินตนาการของน้องๆนะครับ โอเคไหม น้องๆเริ่มเลยครับ
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา เรามีนบี
ช่วง ลุกมานสอนลูก
เลี้ยงลูกยังไงดี เลี้ยงลูกแบบลุกมานสิครับ และลุกมานคือใครล่ะ ลุกมานก็คือบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอาน ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่มีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญา ในการดูแลลูก วันนี้ผมจะมาถอดบทเรียน ในการเลี้ยงดูลูกแบบลุกมาน หัวข้อ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลในสังคม กล่าวคือการมีมารยาท บุคคลที่มีมารยาทดี ไม่หยิ่งยโส ไม่โอ้อวด ไม่ดูถูกดูแคลนคนอื่น พูดจามีสัมมาคารวะ พูดจามีน้ำเสียง พูดจามีหางเสียงในการพูดกับคนอื่น เนื่องจากคำพูดนี่แหละ เป็นต้นต่อ เป็นเหตุที่จะทำให้ คนอื่นเนี่ยทะเลาะ เนื่องจากคำพูดนี่แหละ จะทำให้คนอื่นที่ทะเลาะกันได้ดีกัน ดังนั้นการพูดดี มีมารยาทงาม พูดสุภาพ สัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีประดับกายของลูกๆเองนะครับ ดังนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูแลตรงนี้ ต้องอบรมลูกๆเพื่อให้ลูกเป็นคนที่มี นิสัยดี เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน เนื่องจากนอบน้อมถ่อมตนแล้วทุกคนก็รัก ตรงกันข้ามผู้ที่มีความหยิ่งยโส โอ้อวดกับคนอื่น คนอื่นก็จะดูถูกเขา เขาก็จะดูถูกคนอื่น แต่สังคมก็จะดูถูกเขา เนื่องจากโอ้อวด ไม่ยอมรับคำพูดของคนอื่น เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ถูก ตัวเองเป็นคนที่อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องทั้งหมด อย่างนี้ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเป็นผู้ที่มีมารยาทดี ถ่อมตน ฟังคนอื่น ยังมีเหตุและก็มีผล อินชาอัลลอฮ์ เราก็จะเป็นคนที่เป็นที่รักในสังคมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ของอาบีกับอันซอสเนี่ยเป็นอะไรดีเป็นดอกไม้เนาะ
ผลงานเราเป็นอะไรครับลูกครับ
เป้ายิงธนู
อ๋อเป้ายิงธนู
เป็นอะไรครับของอดัม
เป็นโรคกัปตันอเมริกา
โอ้โหเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ทีมนี้เป็นรูปอะไรครับ
รูปอะไรครับอันนี้
ปัตตานีบาลานไบ
ไหนอะไหนตรงไหนมันนี่เหรอโอ้มันตรงนี้ใช่ไหม
จะทำให้ดูศึกษาหาความรู้
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ส่วนตัวที่คิดว่านะครับจะได้ประโยชน์กับน้องๆที่เป็น วัยที่กำลังเรียนรู้โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเขารวมถึงกิจกรรมที่เราได้สัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เสริมความมั่นใจให้ลูกได้ทำสิ่งต่างๆที่บางครั้งเขาอาจจะคิดในหัวว่าอาจจะยากแต่ถ้าเขาได้ทำเขาก็จะมีความภูมิใจแล้วก็ประกอบกับเราเป็นคุณพ่อเราก็ support ในส่วนของกำลังใจถ้าเราได้เสริมตรงนี้ครับเด็กๆก็สามารถทำภารกิจหรือทำสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเป้าหมายที่เขาจะไปถึงได้นะครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ไม่ได้แข่งกันว่าใครเก่งที่สุดแต่คือการฝึกให้เด็กๆเข้าใจคนรอบข้างฟังพูดช่วยและแบ่งปันบททดสอบนี้จึงไม่ใช่แค่เกมสนุกแต่มันคือภารกิจชีวิตแต่สอนให้อยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างเข้าใจ ขอขอบคุณของฮดิยะจากผู้สนับสนุนใจดีมาลายันซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX เพื่อเพิ่มพูนความรู้และดูแลสุขภาพแก่ครอบครัวคนเก่งนะครับ และนี่คือภารกิจสุดท้ายแต่เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายความสัมพันธ์ที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ในโลกที่กว้างขึ้นแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับภารกิจพิชิตใจลูก
เราคือเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีหัวใจรักศาสนา